สนับสนุนโดย เอ็กโก้ กรุ๊ป พลังงานเพื่อชีวิต
ถึงแม้ว่าปลายเดือนนี้สมาชิกบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งก็คืออดีตนักการเมืองหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนจะมีสิทธิ์ที่จะกลับมาเล่นการเมืองอีกครั้งหนึ่งแต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ทั้งหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคน
ครับ ครับ
แต่อยู่แค่คนเดียวก็คือคุณทักษิณค่ะ
ครับ
คำถามที่สำคัญก็คือว่าคุณทักษิณซึ่งตอนนี้มีข่าวไม่แน่ใจว่าเป็นการตั้งใจที่จะปล่อยข่าวออกมาอย่างกระแสหรือเปล่าด้วยซ้ำ
อยากจะกลับมาเป็นสมาชิกพรรคของ
เพื่อไทย
สมาชิกพรรคเพื่อไทยครับ
บอกมีข่าวบอกว่า วันที่สามสิบเอ็ดก็คือวันแรกที่มีอิสระทางการเมืองเนี่ยจะยื่นใบสมัคร
ครับ ครับ อือฮึ ครับ
เข้าเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย
ครับคุณสมฤทัยก็ได้เปิดรัฐธรรมนูญดูแล้วก็เช็คกับ ทางพรรคดูข้อบังคับพรรคดูทำได้ไหมฮะ
ข้อบังคับพรรค ค่ะ ก็คือมีกฎหมายสามตัวที่เกี่ยวข้องหนึ่งก็คือข้อบังคับพรรค
ครับ
สองก็คือเรื่องกฎหมายพรรคการเมืองส่วนที่สามก็คือกฎหมายรัฐธรรมนูญ
อืม ครับ ครับ
ชัดๆเลยถ้าไม่มีการบิดเบี้ยว
ครับหมายถึงว่าไปแก้กฎพรรคหรือว่าแก้รัฐธรรมนูญภายหลังหรือว่าแก้กฎหมายภายหลังเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงฮะคุณทักษิณ
ตัวบทกฎหมาย ค่ะ ทำไม่ได้
สถานภาพ
เพราะว่า
กลับมาเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยไม่ได้
ใช่ค่ะเพราะว่าข้อบังคับพรรคในข้อที่สิบเอ็ดเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการสมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรคเนี่ยบอกชัดเจนบอกว่าคนที่จะเข้าเป็นสมาชิกพรรคจะต้องยื่นใบสมัคร
อืมครับ
ด้วยตัวเอง
ครับ
ต่อนายทะเบียนพรรคก็คือต่อหัวหน้าพรรคการเมือง
อืม ครับ
ซึ่งต้องยื่นที่ สำนักงานใหญ่ของพรรคหรือว่าที่สาขาพรรค
ครับ
หรือว่าที่ศูนย์ประสานงานของพรรค
ครับ แต่ถ้าอ้างว่าเป็นสาขาพรรคที่อยู่ต่างประเทศนี่ทำได้ไหมฮะ
ตรง คือณตอนนี้เท่าที่ทราบนะคะ
ครับ
ทางพรรคเพื่อไทยยังไม่ได้มีสาขาพรรค
เขาจะไปตั้งใหม่ได้ไหม
ที่ต่างประเทศ ถ้าเขาจะไปตั้งหรือว่าเขาจะบอกว่าเขามีศูนย์ประสานงานพรรคอยู่ที่ต่างประเทศตรงนี้คงจะต้องไปดูในข้อกฎหมายว่ากฎหมายพรรคการเมืองสามารถ
ก็ได้ ครับ ทำได้หรือไม่ครับแต่ก็ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของสัญลักษณ์ซะมากกว่านะครับคุณทักษิณกลับมาเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยเนี่ยเพราะยังไงทุกคนก็ทราบดีว่าคุณทักษิณก็เป็นหัวหน้าพรรคตัวจริงของพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้น
ทำได้หรือเปล่า ค่ะ อืม ใช่ จริงๆไม่จำเป็น
มันมันเป็นเรื่องเชิงสัญลักษณ์ซะมากกว่าครับ
ค่ะ
ผมว่าคำถามที่ สำคัญกว่าอาจจะดูสำคัญกว่าจริงๆก็คือเรื่องคุณทักษิณเนี่ยตอนนี้กลับมาจะเป็นสสได้หรือเปล่าหรือจะจะเป็นกลับมานั่งใน
เป็น
ครม.ได้ไหมครับ
รัฐมนตรีได้หรือเปล่าอันนี้เปิดดู ตามกฎหมาย
ครับ
จริงๆตัวหลักก็คือตัวรัฐธรรมนูญ
ครับ
โยงไปโยงมาเนี่ยมันจะมีข้อหนึ่งที่เป็นคุณสมบัติของคนที่
จะมาเป็นรัฐมนตรี
เป็นรัฐมนตรีซึ่งมันล้อมาจากเรื่องคุณสมบัติของคนที่จะเป็นสส
ครับ
ข้อหนึ่งข้อห้ามที่สำคัญก็คือว่าจะต้องไม่เคยถูกศาลสั่งยึดทรัพย์
ยึดทรัพย์ อืมครับ
ค่ะ
อันนี้พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดคุณทักษิณอ่าเป็นอ่าสมาชิกพรรคบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดอย่างเดียวโดยที่ไม่มีเรื่องยึดทรัพย์หรือว่าเรื่องคดีอื่นมาเกี่ยวข้องเนี่ย
กลับมาได้
กลับมาได้
แต่ปัญหาคือถูกยึดทรัพย์ศาลสั่งคดีเป็นที่สุดไปแล้ว
ครับ อืม
แต่ปัญหาก็คือเกิดคำถามอีกบอกว่าเอ๊ะแล้ว หมายถึงว่าปิดประตูตายเลยหรือเปล่าว่าคุณทักษิณ
แสดงว่ากลับมาไม่ได้เลยใช่ไหมอันนี้ทางแก้ก็คือ
อืม
แก้รัฐธรรมนูญ
แก้รัฐธรรมนูญแต่ที่สำคัญก็คือว่าคือคือตอนนี้ตัวบทกฎหมายรัฐธรรมนูญดิฉันยังมองว่าตัวเรื่องคุณสมบัติของการสมัครเป็นสสหรือว่ารัฐมนตรีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับรัฐธรรมนูญมันเป็นคุณสมบัติพื้นฐานซึ่งเขาคงไม่ไปแก้แต่หนทางอีกอย่างหนึ่งที่จะทำได้ก็คือว่าเรื่องการนิรโทษกรรม
ครับ ครับ อืม ก็ต้องออกกฎหมายขึ้นมา
ก็คือต้องตัดไปเลยว่าที่ศาลเคยสั่งว่าคุณทักษิณเคยถูกยึดทรัพย์
ครับ ต้องทำให้เสมือนว่าการยึดทรัพย์ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ไม่เคยเกิดขึ้นคุณทักษิณไม่ไม่มีความผิดในคดีนี้
ครับก็กลับมาโจทย์เดิมๆที่ประเทศไทยต้องเผชิญนะฮะหลังจากที่บ้านร้อยสิบเอ็ดกำลังจะกลับมาแล้ว อาจจะทำให้ตรงนี้ง่ายขึ้นไหมการแก้รัฐธรรมนูญหรือว่าการแก้กฎหมายก็ต้องคอยดูกันต่อไปครับ